สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด
พระเวท เริ่มจัดงานแล้ว
ก็อัดหน้าจอคลิปหนึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านผมเมื่อคืนผมก็ได้ไปถ่ายคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ไอ้
ตัวนี้น่าจะเป็นพุทธาภิเษก ที่ว่าสืบชะตา
วัดป่าหนองสิมให้
เนี่ยพระนี้นี่แหละ
ทุกท่านทุกคนขอลงให้ชมกันแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน
นี่แหละ ที่ว่าจับอะไรสืบชะตา
ฝากชมคลิปต่างๆให้ผมแน่เด้อช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด แล้วมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาไอ้บึงพระลานชัยของร้อยเอ็ดมันเป็นงานไอ้บุญพระเวท งานประจำปีจังหวัดร้อยเอ็ดนะทุกคนทุกท่านคืองานบุญพระเวท แห่พระเวสสันดรนะแต่วันนี้วันที่สิบห้า เป็นการอัญเชิญพระอุปคุตพ่อแม่พี่น้อง ตอนช่วงบ่ายเนี่ยแต่ผมมาถ่ายช่วงเช้าเขาเตรียมงานเตรียมหยังอยู่ช่วงนี้
บุญพระเวท แม่พี่น้องเมืองเหลด
ก็สิแห่ช่วงบ่าย
เริ่มตรงนี้นะ
เป็นงานที่
บ่ายเนี่ยเขาสิแห่อุปคุต
ยิ่งใหญ่ของจังหวัดเอ็ดนะทุกท่าน
อันนี้เป็นพุทธาภิเษก
มื้อนี้แห่อุปคุตมื้ออื่นแห่พระเวทเข้าเมืองทุกคนทุกท่านก็ใครมีโอกาสได้กายไปกายมาก็เชิญทุกคนท่านเชิญไปเที่ยวเชิญไปชม
นี่เทศ แม่นว่าไม่ไม่ดี นี่เนาะกันเทศเนาะแม่นว่า
ก็มีซุ้มต่างๆต่างๆต่างๆนานาซุ้มของอำเภอนู่นอำเภอนี่ให้ค่อยตกแต่งด้วยดอกสะแบงอะนะทุกคนดอกสะแบงออกหนาแรงอะนะตกแต่งกันนะเอาขอคงจะ
แม่นว่า เนี่ยคือกันเทศอะไรเนี่ย เนี่ยกันเทศจำไปโลดเฮานี่ เอาไปเทศวัด เออ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอฝากกดติดตามช่อง
นี่คือพระพุทธาภิเษกเด้อ ทุกท่าน
YouTube บ่าวโพนทองคนละเอียดและฝากกดติดตาม
พุทธาภิเษก บุญพระเวท
ชมคลิปทุกคลิปให้ ช่องคนอีสานบ้านเดียวกันเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอาขอกราบสวัสดีครับผม
มามาเลาะเบิ่ง
โอ้หอบวช นี่เป็นไฟแฝง นี่อย่าง อ่าสิสปอตไลท์คนสปอตไลท์ในงานเราไม่ใช่สปอตไลท์ โอ้ ยาวเลยทุกคน นี่ก็เป็นบึงพระลานชัยเนี่ย คนเนี่ย ข้างหน้าศาลเขาจัดตรงนี้ นี่ งานบุญพระเวทบุญพระเวทร้อยเอ็ด ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ สามสิบสี่ ตัดสิบห้าถึงสิบเจ็ด นี่เป็นซุ้มไผซุ้มมันนี่ มีหอดรถ พายาง พาชายางชมกันทุกท่านทุกคน เรื่องนี้อย่างเนี่ย จัด ตรงไหนที่เป็นจุดใหญ่จุดนี้ นี่รถ ไปแล้ว ลูกค้าลูกค้าเที่ยวยังไงคนเห็นว่า รถไฟ นี่ศิลปิน นี่ศิลปินผู้ไทยเด้ คนจัดอยู่ตรงหน้าหอโบสถ์ ศิลปินผู้ไทย เนี่ยเรียนนี่เนี่ย เห็นว่า ครับ นี่อยู่หน้าหอโบสถ์ศิลปินผู้ไทย ศิลปินผู้ไทยเล่นอยู่นี่ ผู้นี้ วีรพงษ์ เป็นที่นาน อายะไปบุญพระเวท โอ้เห็นบ่คน เนี่ยมันจางมันจาง นี่คือเป็นหอบูชกัน พายาง โอ้ยได้เบิ้งเบิ้งเบิ้งพาเหรดนี่ พายังเบิ้งพาเหรด เห็นบ่ พาเหรด กลางคืนมาก็อีกงามว่ะถ้าเปิดไฟไหม แม่กลางคืนสีงามพาเหรด เนี่ยเขียนใหม่เขียนเก่าพร้อมเด้เก่าอันใหม่พร้อม นี่พาเหรดเด้คน ท่าน ว่าคืนก็สีงามว่ะ พาเหรด งานเริ่มมื้ออื่นเปิดงานเริ่มมื้อนี้ ไปถึงสิบเจ็ดพุ่น โอ้พาเวียนนะ นี่อยู่ เขาจะอยู่ช่วงหน้าศาลนี่ นี่ นี่ หน่อยหน่อยคนดังต่างๆนี่ นี่ของอำเภออำเภอเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัยอันนี้ นี่ซุ่ม ของเกษตรวิสัย ซุ่มต่างๆซุ่มต่างๆ หอบัวแล้วทุกคนต้นนั่น ลงนาเนี่ย อำเภอหนองพอก อันนี้ซุ่มอำเภอหนองพอก
ความสุขกับ ปั๊บเถียงคุยกับท่านท่านผู้ว่าครับเพราะว่า สมเด็จพระศรีนครินทร์ครับเป็นหัวใจอันสำคัญอย่างยิ่ง เรียนเชิญท่านรอง
อำเภอพนมไพรอำเภอโพ
ครับเรียนเชิญครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดครับเรียนเชิญท่านร่วมบันทึกภาพกับ
โพไซ
คณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
อ่า
ครับตอนนี้ เราจะ
อ่า
บันทึกภาพ
เขาว่า
เอาชุดชุดชุดกรรมการก่อนครับขอขอเป็นชุดแรกครับ
คุณครูคุณครูมาถ่ายรูป <laughs> อำเภอธวัชบุรี
ชุดชุดแรกคณะกรรมการตัดสินครับ
พาเด็กหน่อยเที่ยววะ
คณะกรรมการตัดสินการประกวดธงพระเวททั้งสองประเภทครับประเภทดั้งเดิมแล้วก็ประเภทประยุกต์นะครับเรียนเชิญครับร่วมถ่ายรูปกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าครับคณะกรรมการตัดสินครับครับคณะกรรมการตัดสินครับเรียนเชิญครับ
เขาถ่ายทอดทอด ไอ้เขาประกวดแล้ววะ
ตรงครับเพิ่งเปิดครับ
ยังเพิ่งเปิดวะครับเปิดไม่เนาะ
เปิดไม่ดีครับเพิ่งเปิดสักครู่เนี่ยครับ
เปิดฮอดสิบสิบเจ็ด
ภาพที่มีชีวิตชีวาหน่อยก็คือกดไลค์หน่อยครับกดไลค์ว่างานนี้ยิ่งใหญ่
จะจำได้ เพิ่งเปิดงาน
สมบูรณ์แบบที่สุดโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับ
เพิ่งเปิดงานนี่ โอ้เปิดงานในหัวบนนะให้มา
ครับ ขอบพระคุณสำหรับกรรมการ ครับ เชิญเชิญ เชิญสภาวัฒนธรรมครับเชิญคณะกรรมการชุดสภาวัฒนธรรมครับ
เพิ่งเปิดงาน
อำเภอต่างๆนะครับเรียนเชิญนะครับท่าน
อยู่หน้าศาล
ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งยี่สิบอำเภอมาวันนี้ ด้วยความรักและสามัคคีกันอย่างดียิ่งครับจากทุกอำเภอครับ ในยี่สิบอำเภอยี่สิบอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดไม่มีอำเภอไหนขาดนักกีฬาแม้แต่คนเดียวนะครับมาพร้อมเพรียงเพียงหน้ากันอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ
ยี่สิบอำเภอ ซุ่ม ไปซุ่มมัน นี่ เฮ้ยดิ บ่ขึ้นบ่
วัฒนธรรมจังหวัดครับ
ขึ้นบ่ นี่อำเภอโพนทองนี่
เรียนเชิญท่านประจำจังหวัดด้วยท่าน
อำเภอเฮานี่
ยุทธนาบุญเทศครับ
เนี่ย เนี่ย
เป็นศูนย์รวมอำเภอครับ
นี่นี่อำเภอเฮานี่ เออเนี่ยหมวดเกิ้งนี่อำเภอโพนทองนี่ เฮ็ดแปลกแนวเขาเว้ย ต้องทาสีเนาะก็เห็นเนาะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการครับหัวหน้าส่วนราชการ
อำเภอโพนทองอันนี้ แม่นบ่สิทาสีแดงไว้มันสิเห็นเนาะ
อ่า และและเครื่องต่างๆมานะครับ
อำเภออาสามารถ นั่นซุ่มอำเภออาสามารถ แม่น
ผู้นะครับเรา
เฮ้ยฮ้อน
Let's go.
ฮ้อน
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a
Get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
เบิ่งซุ่ม
I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
พาเบิ่งซุ่ม งานเริ่มมืองามมือนี่ คุ้มวัดป่าลีไล คุ้มวัดป่าลีไล วันนี้แห่เชิญไอ้ เชิญไอ้ อุปคุตทุนท่าน วันนี้นี่เชิญอุปคุตช่วงบ่ายพุ่นละ มือสิไปแห่แห่พระเวทมื้ออื่น มื้ออื่นนี่แห่พระเวท
พระเวสสันดรก็ประทานให้พระกองได้ผูกทหารไว้ก่อนแล้วเสด็จกลับไป ส่วนทางฝ่ายชูชกนะครับ พาสองกุมารหลงเข้าไปในเมืองศรีวิราชนะครับ พระเจ้ากรุงสัญชัยนะครับ หรือว่าพระเทพเองนะครับได้สั่งให้ทหารไปตามตัวมา ได้ทรงทราบว่ากุมาร
โอ้หุ่นหุ่น ก็เริ่มมากัน ศิลปินผู้ไทยก็ลงอยู่ ศิลปินผู้ไทยเลยท่านพ่อใหญ่วีรพงษ์เด่นช่วงบ่ายๆนี่ละมั้งเขาแห่ก็สิเล่น ช่วงบ่าย โอ้เขาเจ้าให้อาหารอาหารปลากัน ไปเรื่อย เพื่อนน่ะ เจ้าให้อาหารปลากัน เฮ้ยให้อาหารปลาอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่ เขาให้อาหารปลากันพุ่น ก็คงจะวิ่งอย่างนี้ จบคลิปอยู่หน้าโบสถ์นี่แล้วบัดทีนี้ จบคลิปขอกราบสวัสดีด้วยครับผม